โรงพยาบาลลานนาได้จัดงานสัมมนาวิชาการเรื่อง โรคปวดหลังป้องกันได้ และวิธีการรักษาแบบไม่ต้องผ่าตัด เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ โรงแรมเซ็นทราดงตะวัน ในงานมีประชาชนให้ความสนใจมาเข้าร่วมรับฟังเป็นจำนวนมาก โดยศูนย์โรคปวดหลังโรงพยาบาลลานนา นอกจากจะให้ความรู้ในเรื่องของการป้องกันแล้ว ยังมีการฝึกปฏิบัติวิธีการจัดการอาการปวดหลัง ซึ่งเป็นปัญหาต่อการดำเนินชีวิต เกิดขึ้นได้กับคนทุกเพศทุกวัย
ศัลยแพทย์กระดูกและข้อที่โรงพยาบาลลานนานะครับท่านมีความชำนาญที่ในการฉีดยานะฮะ เกี่ยวกับเรื่อง รักษาเส้น
ได้ความรู้เพราะเดี๋ยวนี้คนเราพออายุเริ่มมากขึ้นก็จะเริ่มมีปัญหาเรื่องปวดหลังต่างๆครับก็จะได้ระมัดระวังป้องกันตัวไว้ก่อนครับ
ได้ความรู้เกี่ยวกับอาการปวดหลังนะครับ เพราะปกติผมทำงานในออฟฟิศอยู่แล้วเนาะนั่งทำงานในหน้าจอคอมพิวเตอร์ครับ นานๆทั้งวันก็มีอาการปวดหลัง นะครับ ก็ รู้วิธีการรักษาเนาะ
ให้ความรู้นักแถมจะนักเลยเจ้า เพราะว่าคุณหมอเปิ้นจะเน้นตรงเนื้อหาแล้วมันทำให้เราได้ความรู้ตรงเนี้ยเพื่อที่จะเอาไปประกอบการ รักษาตัวเก่า
ก็ได้ประโยชน์ครับได้ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพตัวเองเบื้องต้นแล้วก็การวินิจฉัย เบื้องต้น
ก็โรคปวดหลังนะครับเป็นโรคที่พบได้ค่อนข้างบ่อยนะครับประมาณ 90% ของคนส่วนใหญ่เนี่ยจะต้องเคยมีสักครั้งหนึ่งที่มีอาการปวดหลังนะฮะ อาการปวดหลังที่แนะนำให้มาพบแพทย์เลยก็คือมีอาการปวดลงขาด้วยหรือว่าปวดเรื้อรังหรือว่ามีประวัติอุบัติเหตุนะครับพวกนี้แพทย์ก็จะได้ รับการให้การตรวจและการรักษาได้อย่างถูกวิธีและรวดเร็วนะฮะทางโรงพยาบาลลานนาเราก็มีศูนย์โรคปวดหลังนะครับก็มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านปวดหลังมีนักกายภาพบำบัดมีเครื่องตรวจมีทั้งการตรวจ MRI แล้วก็ CT scan ก็ครบวงจรนะครับ ก็แนะนำว่าถ้ามีปัญหาให้เข้ามาปรึกษาแพทย์นะครับการรักษาโรคปวดหลังวิธีใหม่ที่เรามีตอนนี้ก็คือมีการรักษาแบบไม่ผ่าตัดโดยการใช้ การฉีดยานะครับเข้าไปลดอาการอักเสบของตัวเส้นประสาทพวกนี้ก็จะได้ผลดีในคนไข้ที่มีปัญหาหมอนรองกระดูกนะฮะ คนไข้ปวดหลังเฉียบพลันในคนหนุ่มสาวที่เป็นหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทหรือว่าคนไข้ที่มีกระดูกเสื่อมทับเส้นแล้วก็มีอาการปวดลงขาเยอะๆตัวนี้ก็จะได้ผลดี